คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเจ้าหุ่นยนต์เครื่องนี้สามารถปีนตึกได้ เดี๋ยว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  NocNoc. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับผมแชมป์ธนพลครับกับช่วงลองของ by NocNoc นั่นเองครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะมารีวิวหรือว่ามา unbox ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเนี่ยผมขอนิดนึงแล้วกันว่ายแหละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะฮะไม่ว่าจะทางแฟนเพจ Facebook ไอ จี YouTube Twitter เรามีครบทุกช่องทางของ NocNoc นั่นเองนะครับมาครับคุณผู้ชมตอนนี้ฮะผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอกันครับนั่นก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดกระจกนั่นเองครับที่มีชื่อรุ่นว่า HOBOT รุ่น สอง เอส ครับ และตอนนี้ช่วงที่ทุกคนรอคอยครับเราจะได้เห็นเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะปีนขึ้นตึกกันแล้วครับผมขั้นตอนการใช้งานของเขาก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกครับนั่นก็คือให้เราเนี่ยนำผ้าที่เอาไว้ใช้เช็ดทำความสะอาดนะครับติดไปที่ด้านหลังของเขาก่อนตัวรูเนี่ยมันต้องตรงกับลูกศรแบบนี้นะครับพอติดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บขั้นตอนต่อไปครับการเติมน้ำยาทำความสะอาดกระจกนั่นเองฮะควรเป็นน้ำยาที่แถมมาให้ในกล่องนี้หรือว่าใช้น้ำเปล่าที่สะอาดที่เราเอาไว้ดื่มในการใส่เข้าไปเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใช้น้ำยาตัวอื่นมันอาจจะเกิดการอุดตันกันได้นะครับมาเรียบร้อยฮะเราก็มาเสียบปลั๊กกันเลยครับคุณผู้ชมครับให้เราเสียบเข้าไปด้านนี้นะครับหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หมุนให้แน่นแบบนี้นะครับถึงเวลาทำการทดลองกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ง่ายๆครับเพียงแค่ให้คุณผู้ชมครับโหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า HOBOT นั่นเองครับขั้นตอนการ sync ก็คือเขาจะให้เราต่อปลั๊กแบบนี้และกดเปิดเครื่องแบบนี้ครับ
Hello, I'm HOBOT. Please tie the safety rope before use.
นี่ครับ เห็นไหม ครับ
A warning area must be established on the ground.
เริ่ม ได้ยินเสียงการทำงาน แล้วนะครับเราก็ sync ในชื่อว่า NocNoc ครับเอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะให้เจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดกระจกตัวนี้ ปีนป่ายกระจกบ้านเราอยากจะรู้ว่าทำได้ดีจริงหรือเปล่ามาดูกันดีกว่าครับปึ๊บตอนนี้นะฮะถ้าสมมติเกิดว่าเรายังไม่เปิดปิดสวิตช์เนี่ยมันจะไม่เกาะมันจะไม่ดูดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเราอยากจะเริ่มใช้งานเปิดสวิตช์
Hello, I'm HOBOT. Please tie the safety rope before use. HOBOT.
เฮ้ยถ้าสมมติเกิดว่าเราอยากให้เขาทำงานแบบ auto ง่ายมากกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวมันจะทำงานแบบ auto เลยเราดูแบบ auto ก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไง เข้ามุมได้ดีด้วยและที่สำคัญคือเขาฉีดสเปรย์นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมสเปรย์หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดของเขาครับตอนนี้ เราลองมาควบคุมด้วยมือถือของเรากันบ้างแล้วกันนะครับ กดหนึ่งที เราอยู่ชั้นล่างเราอยากจะให้เครื่องนี้ทำความสะอาดชั้นสองไปครับเพียงแค่เรากดปุ่ม ไปลูก เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นไปแบบนี้เพื่อทำความสะอาดนั่นเองนะครับถ้าสมมติเกิดไปทางขวาล่ะ เจ๋งไหม ทุกอย่างครับเราสามารถควบคุมได้ด้วยปลายนิ้วของเรานั่นเองครับเรากดหยุดการทำงานหรือว่า stop นะครับคุณผู้ชมปุ๊บ เขาจะยังไม่ร่วงนะจนกว่าเราจะกดปิด สวิตช์การทำงานครับ ง่ายไหม เป็นยังไงกันบ้างครับได้ชมการเช็ดกระจกนะฮะของเจ้าหุ่นยนต์เช็ดกระจก HOBOT ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะว่าจุดเด่นของเขามีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยครับคือมอเตอร์เป็นแบบไร้ใบครับที่สำคัญคือมีตัวฉีดน้ำทำความสะอาดได้ถึงสองจุดด้วยกันนะครับแรงดูดของเขาครับอยู่ที่ หกจุดห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวส่วนเรื่องเสียงของเขาครับต้องบอกว่าเขาช่วยตัดเสียงรบกวนไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาประหยัดไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนั่นเองนะครับเขารับประกันมอเตอร์ สาม ปีเต็มเพราะฉะนั้นครับผนังไม่ว่าจะเป็นผนังทาสีผนังล็อกผนังปูนเปลือยหรือว่าผนังที่มีความขรุขระนะครับเจ้าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ใช้งานได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับและสำหรับใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ NocNoc ครับและก็เข้าไปที่ร้านของเขาเลยครับ
ที่ร้าน Winnie Gadget นั่นเองครับผม
อย่าลืมใส่ คิว อาร์ Code เพื่อเป็นส่วนลดด้วยนะและสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา NocNoc ด้วยละกันนะครับแล้ววันนี้นะฮะหมดเวลาของแชมป์แล้วนะครับยังไงฝากเอาไว้และก็อย่าลืมละกันครับ NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณวันนี้ผมแชมป์ธนพลลาไปก่อนครั้งหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
NocNoc.